ถอยเลยครับเอาเอาเสียงดังๆนี้นะครับขอขอบคุณครับโอ้โห น้องนี่คุยนะครับเพราะว่าถอยเล่นเอาผู้ชมเงียบสนิทเลย ถอยสนิทเหมือนกัน <laughs> นะครับผู้ปกครองครับเมื่อกี้เด็กถอยนะครับนะครับฝากฝากถอยไว้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้ โอ้โหขึ้นมาก็โบกสะบัดพัดไหวๆนะครับสีเป็นมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับเฮงเฮงเฮงนะครับวันนี้ นะแล้วเดี๋ยวเราให้จัดจัดชุดจัดฉากกันให้ดีก่อนนะครับโอ้โห การแสดงชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ อาอาจจะเรียกว่าจูงใจท่านผู้ปกครองนะครับหลังจากที่หลับไหลกับการนั่งสมาธิแล้วก็เพลงฉ่อยไปนะครับเรามาดูที่ตื่นตาตื่นใจสร้างสีสันให้กับบนเวทีนี้นะครับเป็นการแสดงระบำพัดจีนนะครับ นะครับระบำพัดจีนเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับขอเวลานิดนึงนะครับ นะครับเห็นภาพเห็นแสงสีบนเวทีแล้วเห็นชุดนะครับรวมทั้งพัดของ เด็กๆที่เอามาแสดงบนเวทีแล้วนะครับรู้สึกตื่นตามากเลยผู้ปกครองตื่นแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ตื่นแล้วขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงระบำพัดจีนที่มีชื่อว่า
ชิงชิงเต๋อเก้าซื่อหนีนะคะหรือแปลเป็นภาษาไทยว่าบอกเธอเบาๆค่ะ
我会告诉你很多。不要问我太阳有多高，我会告诉你我有多真。不要问我星星有几颗，我会告诉你很多很多。让我轻轻地告诉你，天上的星星在等待，分享你的寂寞，你的欢乐，还有什么不能说？让我慢慢地靠近你，伸出双手，你还有我，给你我的欢笑，我的祝福，生命阳光最温暖。不要问我太阳有多高，我会告诉你我有多真。不要问我星星有几颗，我会告诉你很多。不要问我太阳有多高，我会告诉你我有多真。不要问我星星有几颗，我会告诉你很多很多。不要问我太阳有多高，我会告诉你我有多真。不要问我星星有几颗，我会告诉你很多。不要问我太阳有多高。